สวัสดีค่ะ วันนี้อยากมาใช้น้ำหอมพลังงานหินมงคลนะคะ มีทั้งหมด 6 สี 6 กลิ่น work มาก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  สีม่วงนะสำหรับคนที่ปรับธาตุตัวเองที่ใช้ครั้งแรก ปรับธาตุเพื่อให้ตัวเองอะสมดุลนะคะใช้แล้วมีความสุขกลิ่นนี้คือกลิ่นความสุข ความสุขของตัวเอง ความสุขครอบครัว ความสุขกับทุกคนนะกับคนรอบข้าง ใครที่อยากเรียกเงินเรียกทองสีเหลืองนะสีเหลืองสำหรับคนที่อยากเรียกทรัพย์ อยากเรียกเงินเรียกทองมาเยอะแยะมากมาย ส่วนสีน้ำเงินนะสีฟ้าสำหรับคนที่อยากก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อยากเลื่อนขั้นเลื่อนซีแบบเร็ว อยากให้เจ้านายรักเจ้านายหลงสีฟ้านะ ส่วนสีเขียวใครที่อยากถูกลอตเตอรี่นะมีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1มาแล้วนะสีเขียว สีแดงใครที่อยากมีเมตตามหานิยมพูดอะไรใครก็รักใครก็หลง พูดอะไรใครก็ให้การสนับสนุนสีแดงนะ ส่วนสีดำคือเป็นสีรวยมหารวย รวบรวมความมั่งคั่งร่ำรวยทั้งหมดมาเลยนะ ใช้ทั้ง6กลิ่นนะคะก่อนใช้อธิษฐานจิตก่อนใช้นะอธิษฐานจิตก่อนใช้ มันจะเห็นผล 100% 1000% ถ้าคุณอธิษฐานจิต แล้วคุณพูดแต่สิ่งดีๆนะพูดแต่สิ่งดีๆโอ้โหใครเห็นใครก็รักใครก็หลง หน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมาถูกหวยรางวัลที่1โอ้โหการงานก้าวหน้า รวยมหารวยเป็นเมตตามหานิยมใช้ไปเลยทั้ง6นะคะ ใช้ไปเลย ง่ายๆแบบนี้เลย ใครเห็นใครก็รักใครก็หลงโอ้ฉันนี่โคตรโชคดีเลยสามีรักสามีหลงเปหมดทุ่มเทหมดหัวใจใช้ไปทั้ง6เลยนะใช้ไปทั้ง6ขวดเลยใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะแล้วคุณจะเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นกับตัวเองใน3วัน7วันใครที่อยากได้นะ inbox เข้ามาได้ขวดละแค่ 1,590 บาท ขวดแค่ 1,590 บาท ซื้อของมงคลเข้าบ้านนะเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ถ้าคุณไม่พูดดีไม่อธิษฐานจิตดีๆของลบๆก็จะเข้าหาคุณนะน้ำหอมพลังงานหินก็เช่นกัน ถ้าคุณอยากได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะใช้แล้วพูดแต่สิ่งดีๆโอ้โหเงินทองไหลมาเทมาเงินสำหรับฉันน่ะหาง่ายสบายๆเงินเก่ายังไม่ทันใช้เงินใหม่เข้ามาอีกแล้วถาโถมเข้ามาถาโถมเข้ามาถาโถมเข้ามางวดนี้แหละลอตเตอรี่รางวัลที่1ถูกแน่นอนชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่รางวัลที่1ล้านเปอร์เซ็นต์ถูกแน่นอนอ้ายมานะลูกนะ รักนะลูกนะรักมากรักมากรักมากโอ้ฉันน่ะเหรอเมตตามหานิยมใครรักใครก็หลงใครหลงใครรักหมดเลยพูดอะไรใครก็เชื่อดีไปหมดเป็นสาลิกาลินทองพูดอะไรใครก็เชื่อขายของก็ง่ายซื้อง่ายขายคล่องนะคะหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนสีโอ้โหเลื่อนง่ายมากเจ้านายรักเจ้านายหลง ขอบคุณมากๆนะจ๊ะน้ำหอมพลังงานหินของแม่ เลิฟสีนี้ล่ะคะรวยมหารวยรวบรวมทั้งหมดร่ำรวยรวยมหารวย รวยงงไปหมดรวยงงไปหมดรวยง่ายๆสบายๆ น้ำหอมพลังงานหินของแม่6สี6กลิ่นนะคะใช้ไปเลยไม่ต้องกลัวหมดยิ่งใช้ยิ่งปังยิ่งใช้ยิ่งเฮง ใครอยากได้ inbox เข้ามาได้นะคะแดงนี่ DAENGNI นะคะหรือเบอร์โทร 0813223380 นะคะ หลักพันแต่สามารถเรียกเงินเรียกทองหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเข้าบ้านได้มีความสุข ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนทุกวัน ใครอยากได้ inbox มานะ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะลูก แต่สำคัญต้องพูดดีพูดบวกนะจ๊ะ เห็นผล 100% จ้าบ๊ายบายไปแล้ว